มส์มาค่ะถามถึงเรื่องละครนิดนึง
อือฮึ
คุณชายรณพีก็พีเรียด
ครับ
ข้าบดินทร์พีเรียดมาก
มากครับผม
เดินออกมาแล้วเข้าเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ เรียกว่าเป็นละครเรื่องแรกที่ไม่พีเรียด ยากไหม
ยากมากครับผมคือมาวันแรกพี่แอนถึงขั้นแบบ
<laughs>
พอทำงานพีเรียดมาครับมันจะมีสไตล์ละครของแต่ละท่านใช่ไหมครับแล้วบังเอิญพี่หนุ่มหรืออาปิ่นมันจะคล้ายๆพี่นกนิดนึงครับ
อืมอืม อ่าอ่า
มี feel คล้ายๆกันเราเลยเข้าใจแต่พอมาเป็นละครพี่แอน
อ่า ค่ะ
ซึ่งเราก็เราก็ดูมาตลอดนะครับแต่เราเราไม่เข้าใจว่าทำยังไงถึงจะเป็นอย่างนั้นเดินเข้าฉากมาวันแรกคือแบบ
อ่า อ่า เป็นพ่อเหมเข้ามาเลย
ซึ่งก็ประมาณเอ่อเกือบเดือนครับกว่าจะเข้าที่ครับ
เจมส์มีไอดอลในการแสดงไหม
อืมในการแสดงมีครับถ้าการแสดงและการทำงาน
อือฮึ
มีคือพี่แบร์พี่ณเดชน์นี่เองแล้วเราก็เป็นแบบแฟนคลับเขาด้วยเป็นแฟนคลับ
อืม
เอ็น วาย ด้วยเขาบอกว่าหัวหน้าแฟนคลับอะครับ
หัวหน้าแฟนคลับ
ใช่ครับ
แล้วพี่ณเดชน์ได้สอนอะไรเจมส์บ้าง
เขาจะสอนเราว่าให้ตั้งใจทำงานแต่อย่าอย่าเครียดเขาเป็นคนที่เก่งมากนะพอเขาฉากเขาไม่ต้องไม่เอาความเครียดเข้ามาเลยครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรมากมายเขาไม่เคยเอาปัญหาพวกนั้นเข้ามาบนเวทีหรือในละครเลยครับซึ่งเราเราชื่นชื่นชอบเขาตรงนี้มากเพราะว่าเขาคือเขาก็ให้กำลังใจเราตลอดเวลาด้วยครับ
อยู่ในงานใช่ อืม โอ้น่ารักมาก พูดถึงว่าเป็นหัวหน้าแฟนคลับของแบร์แต่จริงๆแฟนคลับของเจมส์อะเป็นกลุ่มแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากนะ
ครับ
ได้ข่าวว่าถึงกับต้องเปิดร้านส้มตำให้เขาเจอกัน <laughs> คืออะไร
ก็คือเป็นช่วงที่เราถ่ายข้าบดินใช่ไหมครับแล้วก็พี่เอร้านตำแหน่งของพี่เอสุภชัยเขาก็มอบ
ค่ะ ค่ะ หนูเก็บค่าโฆษณานะพี่เอ พูดเลย
เอ่อแล้วก็ไปเปิดแล้วก็กลายเป็นแทนที่จะเป็นที่ที่ชาวบ้านเขาจะได้มากินใช่ไหมครับพอผมไปปุ๊บแฟนคลับเต็มร้านเลยครับ
แฟนคลับ โอ้เอ็นดู
ต้องต้องบอกว่าต้องแบบเชิญแฟนคลับไปถ่ายรูปกันข้างนอกแล้วให้แฟนให้ให้คนเข้ามากิน
ให้คนให้ลูกค้าเขาได้ทานบ้าง
ใช่ครับก็คือเป็นโอกาสที่เราได้เจอกันตลอดเวลา
อ่า ดีดีทีนี้มาพูดถึงผู้หญิงของเจมส์มานิดนึง
อือฮึ
มีผู้หญิงมาสามคนละ เอาคนแรกก่อน โอ๊ยตอนนั้นเป็นคู่จิ้นเลยอ่ะ คู่จิ้นเจมส์มิน
yes
เป็นยังไงบ้าง
เขาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่น่ารักครับแล้วก็เป็นคนที่คิ้วอะครับคือถ้าใช้คำว่าคิ้วคือแบบเป็นคนที่แบบน่ารักเอ้ยแกอย่างงู้นอย่างนี้อันมีแมวมานั่นแมวฉัน
คิว เฮ้ยนางเป็นนางเป็นคนเลียนแบบ คนเหมือนมาก นี่เหมือนชาลิดามาก
เขาเลี้ยงแมวเขาก็จะบ่นให้ฟังว่าแมวอย่างนี้แมวอย่างนั้นแมวตกเก้าอี้ขาหักแม่ไม่รักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
<laughs> จริงๆครับเขาจะ
เอ็นดูนางอะนะ
เขาจะชอบพูดอย่างนี้ครับชอบมาเล่าให้เราฟังแล้วเออเจมมี่ซนๆง่ำๆเงี้ยวๆเป็นไงบ้าง
จะมีฉันงำงำเงี้ยวเงี้ยวคืออะไรอะ
คือชื่อแมวผมนี่ครับมีสี่ตัวใช่ไหมแจมมี่ซนซนง่ำง่ำเงี้ยวเงี้ยว
ตัวไหนแสบสุด
แจมมี่แสบสุดครับแจมมี่นักเลงเลยครับจะเป็น feel แบบเหมือนพ่อป่าเป็นสิงโตแบบแจมมี่คงจินตนาการว่าตัวเองมีแบบ
เป็นขนรอบหัว
ขนรอบ แต่กลายเป็นว่า <coughs> เงี้ยวเงี้ยวคือตัวที่ผมรักที่สุดครับเป็นผู้หญิงตัวเดียวในบ้านนะ
อ่ะมาสาวคนที่สอง แมทภีรนีย์
อืม
ยังไง
อย่างที่บอกครับเขาเป็นเขาเป็นพี่สาวเราแล้วกันเพราะเขาเขาจะชอบแทนตัวเองว่าเจเจนี่พี่อย่างนี้พี่อย่างนั้น
อ่าอ่าอ่า
เขาเป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วสบายใจครับเขาเป็นคนเป็นคนตลกครับ
อืม
คนอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่แบบแรง
อืมอืม
พูดตรงไปตรงมาขี้เหวี่ยงขี้วีนแต่เขาไม่เคยเหวี่ยงหรือวีนผมเลยครับ
จากเสียงสูงของมิ้นท์ชาลิดามาเสียงต่ำมากของแมทภีรนีย์
แล้วก็ตาคม
กลับมาที่กลับมาที่เสียงสูงใหม่ของคิมเบอร์รี่
ๆใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างทำงานทำงานกับคิมเบอร์รี่
คิมเบอร์รี่ก็เป็นคนที่ด้วยความที่อายุ ใกล้ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเด็กฝรั่งเหมือนกันจะคุยภาษาอังกฤษกันบ่อยมากในฉาก
อือ อืม อ่า ห้ามคุยสิ
ในเรื่องนี้ไม่เป็นไรครับเพราะเรื่องนี้แบบหมอสารวัตรพูดภาษาอังกฤษเป็น
โอเค
ไม่พูดภาษาอังกฤษชัดด้วยครับไม่ไม่ไม่เหมือนพ่อเหมที่แบบ
โอเคโอเค
thank you teacher ไม่ได้
อันนั้นคือจริงๆตั้งใจให้มันไม่ชัดใช่ปะ
ใช่ครับตั้งใจให้มันไม่ชัด
คือพูดให้ให้เป็น accent คนไทยเพราะว่าสมัยนั้นอยู่ดีๆจะมา
ใช่ครับ
accent ดีมากก็ไม่ได้อ่ะคิมเบอร์รี่เป็นยังไง
เขาก็เป็นคนตลกคนหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็เฮฮาทุกอย่างสนุกหมดสำหรับเขาแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็
สนุกหมด
เขาฉากก็แบบก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งมากกันแต่ว่าตอนนี้เราก็เป็นคนที่คือเราเราก็ไม่อยากพูดนะเขาก็จะแบบมีของกินตลอดเวลา
อืม บ้าของกินคิมเป็นเด็กบ้าของกินมาเจอกับเจมส์ที่เป็นเด็กขี้งกของกินเอาไงแย่งกันไหม
ใช่ไหมครับ แย่งกันไหมก็มีบ้างครับมีแบบบางทีแต่จะเป็นผมไปแย่งเขานะครับ
สามคน
ครับ
มีใครเฉียดเข้าไปใกล้สเปคเจมส์ที่สุดนะ
อืม น่าจะเป็น สำหรับผมนะเท่าที่เจอมานะตอนนี้นะครับน่าจะเป็นพี่แมทผมบอกว่าสเปคผมคือว่าผมชอบคนที่เก่ง
อืม
ผมจะชอบคนที่เก่งแล้วก็จากที่เราเคยเจอพี่แมทมาในเรื่องข้ามแผ่นดินแล้วก็หลายๆเรื่องที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเขาแบบ ไม่ได้บอกมินไม่เก่งนะครับแค่บอกว่าพี่แมท
อืม
สำหรับเราเราเห็นแล้วแบบ
มีความเป็นฮีโร่อยู่ในนี้
ใช่แล้วเราเจออาจจะเป็นด้วยละครที่มัน มันยากมากครับมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจแม่ลำดวนตอนนั้นเพราะเขาทำให้เรารักแม่ลำดวนมากๆจริงๆในตอนที่เราช่วงที่ช่วงที่เราถ่ายละครครับ
เรารักเขาเลยจริงๆ
ใช่ครับกลับบ้านฝันถึงแม่ลำดวน
โอ้เอ็นดูนางกลับมาฝันถึงแม่ลำดวนเนาะพี่เจมส์อยู่ในวงการมากี่ปีแล้วคะพูดสิ
ครับ สามปีครับ
วงการบันเทิงนี้วงการนี้ให้อะไรกับพี่เจมส์บ้าง
สอนถึงการทำงานครับการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งของของคนที่ทำงานพูดตรงก็คือทำงานไม่เป็นเวลาครับ
อือฮึ อืม
แต่ทำยังไงให้เราทำได้ครับคือปกติคนตื่นเช้ามามันเป็นรูทีนครับแต่การทำงานในวงการมันไม่มีรูทีนครับแต่มันเป็นอะไรที่มาทำงานเหมือนกันแล้วมาทำงานหนักซึ่งทำยังไงให้ให้เราเข้าใจถึงการทำงานแบบนี้ครับผมว่าการเข้ามาในวงการทำให้เราเนี่ยแหละครับฝึกการทำงานที่ที่ต้องอดทนมากๆครับแล้วก็ต้องคืออย่างที่พี่จ๋าบอกต้องมีจุดยืนของตัวเองมากครับคือต้องทำอะไรที่
อืม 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 อืม
<coughs> ที่เราที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันมันคือตัวเราครับอย่าไปทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเราเพราะว่าตราบใดที่มันไม่ใช่ตัวเรามันก็ไม่มีทางที่ออกมาแล้วเรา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 จะมีความสุขครับ
อืม แล้วเวลาเจอคำวิพากษ์วิจารณ์มากๆท้อไหม
ท้อ
หรือว่ารับมือกับมันยังไงบ้าง
ท้อ ท้อแค่ชั่วโมงเดียวพอเหมือนคนร้องไห้ก็ร้องให้พอก็แบบหรือว่าคนจะเสียใจก็เสียใจให้พอแล้วก็หาทางแก้ไขกับมันนะหาทางมีความสุขกับงานที่เราทำให้ได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
อืม ความสุขของเจมส์ในวันนี้ คืออะไรคะ
ความสุขของผมในวันนี้ส่วนหนึ่งคือทำให้ตัวเองมีความสุขด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือทำให้คนดูที่ดูละครเรามีความสุข
อืม อืม หล่อจริง ๆ คุณพระช่วยขอบคุณ Jamesma มากวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
Hashtag sweet.